สวัสดีค่ะพี่โน้ต
สวัสดีครับคุณเมลี่
เอออย่างแรกนะคุณผู้ฟังต้องขออภัยพี่โน้ตก่อนว่าวันนั้นไมลี่ทักพี่โน้ตไปเรื่องที่แบบว่าเอ้ย
ครับ
ทักไปเนี่ยคือจะชวนว่าเอ้ยสนใจไปร่วมไอ้แบบออกเดินทางไปเจอพงเจอผีกันบ้างหรือเปล่าแล้วก็พอดีอย่างที่ดูใน Facebook นะพี่ชายไม่สบายค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ก็เลยไม่ได้ติดต่อใครเลยอ่ะข้อความค้างไว้เต็มใครบ้างก็ไม่รู้ยังไม่ได้ตอบใครเลยต้องขออภัยก่อนนะอย่างแรก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับครับ
นะคะพี่โน้ตเรื่องกิโมโนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ชายเราอีกหรือเปล่าคะที่อยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนั้น
ถูกต้องถูกต้องที่ผมค้างเอาไว้คราวที่แล้วเนาะ
โอ้โห อืมใช่ใช่ใช่
ค้างไว้คราวที่แล้ว
ใครที่แบบอยากฟังความต่อเนื่องนะคราวที่แล้วลองไปตามฟังดูได้นะ เรื่องของพี่โน้ตนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยใครที่ฟังจากครั้งที่แล้วมาฟังต่อเนื่องอันนี้นะเดี๋ยวถ้ามีแบบเป็น part เกี่ยวกับญี่ปุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โน้ตไมลี่เดี๋ยวจะรวมเรื่อง
ครับ
พี่โน้ตเล่นพี่เลนเรื่องราวเกี่ยวกับการเจอผีที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดอย่างนี้ดีไหม
ครับ ครับได้ได้ได้มีอีกเราสองเรื่องมาแหละเพราะว่ารอพี่เขาจะเล่าให้ฟังอยู่
เออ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  อ่ะ ได้เลยได้เลยโอ้น่ารักมากครับ
ครับผม แล้ว คราวที่แล้วพี่เล็กเขาก็ฟังอยู่นะเขาก็ฟังด้วยเขาก็ฟังอยู่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ เหรอ เออเออเออจริงๆนะถ้าพี่เขาแบบ รวบรวมความกล้านิดนึงนะคือแบบมาเล่าได้เลยนะ
อ๋อเขาเล่าไม่เป็นเขาเรียบเรียงเรื่องไม่ถูกเขาไล่ผมฟังผมก็มาเล่าต่อ
เออ เข้าใจ เออเข้าใจเข้าใจ
ครับผม
หลายๆคนก็ประมาณนี้แหละก็ฝากกันมาคือเล่าให้ฟังแล้วให้เรามาถ่ายทอดก็โอเคนะ
ใช่ใช่
โอเคพี่โน้ตมารีถามนิดนึงว่ากำลังได้เปิดแบบโทรศัพท์อยู่หรือเปล่าหรือว่าได้เปิดคอมพิวเตอร์ไว้ไหม
ไม่ครับไม่เสียงสะท้อนเหรอ
มันมีเสียงสะท้อนนิดนึงนะคะ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่เลยเดี๋ยวผมดูน่าจะเปิดแอปค้างไว้นะสักครู่นะ
อ่าค่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเนาะ อืม
ดีขึ้นไหมครับ
โอ้ดีขึ้นเลยดีขึ้นเลย
ครับผมครับ
โอ โอเคค่ะพี่โน้ตกับเรื่องที่มีชื่อว่ากิโมโนเรื่องราวมันเป็นยังไงคะพี่โน้ตเชิญเลยค่ะ
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ พี่ชายผมก็คือพี่เล็กนี่แหละที่บอกว่าทำงานที่โอกินาวาในเรื่องที่แล้วที่ผมเล่าไปนะฮะ ก็เขาได้มาเล่าต่อพอหลังจากที่เขาฟังจากเรื่องที่ผมเล่าตอนที่แล้วอ่ะ
อืม อืม
ก็คุยกันทางโทรศัพท์ได้คุยกันทางโทรศัพท์แล้วก็ได้ถามว่าพี่
ค่ะ
แล้วที่พี่เจอเองกับมีไหม นอกจากเรื่องเล่าเขาถามเขาบอกว่ามันมีมันก็มีอะแหละแต่กูไม่รู้ขอโทษนะฮะคือเขาพูดกับผมนี่ก็แต่กูไม่รู้ว่าจะหน้ากูหรือเปล่านะไอ้โน้ตคือมาวันนี้บอกว่า
เออ อืม อ่า อืมอืม
พี่เล่ามาเลยพี่
อืม
ขอเป็น detail ขอเป็น detail ที่แบบไม่ต้องตัดนะ
เออ
เขาก็เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชุดกิโมโนที่เกิดขึ้นที่บ้านแม่ในโตเกียว
อืม อืม
ในช่วงที่พี่ชายยังทำอยู่ที่โอกินาวา
อืม
ใช่ไหมครับคือตัวของคุณแม่ของพี่เล็กเนี่ยซึ่งเป็นคนไทยแต่พ่อเป็นนายทหารญี่ปุ่นอยู่แล้วคือเขาจะอยู่ในบ้านพัก
อืม
เกี่ยวกับมันจะเป็นสมาคมหรือเป็นบ้านพักของราชการอะไรสักอย่างนี่นะฮะ
อืม
วันหยุดเนี่ยเขาก็ไปที่โตเกียว ซึ่งไปจะไป
อืม
ไป เขาเรียกว่า ไปณจุดหนึ่งเขาเรียกอะแถวในย่านของคิงสโตของโตเกียว ซึ่งมันเป็น ตัวบ้านก็จะเหมือนก็เหมือนกับที่ญี่ปุ่นทั่วไปนะฮะมันจะเป็นทางเนินขึ้นลงขึ้นลงตามภูมิศาสตร์ของเขานะที่เขาสร้าง ซึ่งมันเป็นบ้านค่อนข้างเก่าเป็นบ้านสองชั้น ที่เขาเล่าให้ผมฟังบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งซึ่ง แม่เขาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เขาจะต้องไปงานที่สมาคมจะต้องหาชุดกิโมโนใส่ แล้วตัวพี่เล็กเองเขาก็เป็นคนไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็ไม่ทราบว่างานอะไรเหมือนกันที่ถึงแบบผู้หญิงทุกคนต้องใส่ชุดกิโมโนหรือ อะไรประมาณนี้ นะฮะก็คือเหมือนกับว่า ป้าได้อยู่ข้างบ้านเนี่ย มันก็คุยกับแม่เขาแล้วบอกเอางี้สิ เอาชุดกิโมโนของฉันไปฉันมีอยู่ชุดหนึ่ง เป็นชุดกิโมโนสีเงินดำ ซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นชุดที่สวยเพราะว่าพี่เล็กบอกว่าเป็นชุดที่สวยมาก เขาก็เลยให้มาแล้วป้าคนนั้นเขาบอกว่าเขาพูดภาษาญี่ปุ่นกับแม่นะพูดประมาณว่า เอาไปเลยฉันให้ไปเลยเหนื่อยก็ไม่มีชุดแล้วไม่ต้องไปเสียเงินซื้อไม่ต้องไปเสียเงินเช่า
มีชุดให้แล้วอ่ะ
เอาชุดนี้แหละใส่ไปเลยฉันยกให้ แล้วไม่ต้องเอามาคืนเอาว่าอย่างนี้ซึ่งตัวพี่ชายผมเองเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร ใช่ไหมครับแล้ววันแล้วคืนแล้วณคืนนั้นเนี่ยคือก่อนที่เขาจะขึ้นไปนอนเนี่ยคือแม่ตัวแม่เนี่ยเขาก็จะขอแขวนชุดกิโมโนไว้ในห้องนั่งเล่นด้านล่างซึ่งมันจะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆใต้โต๊ะถ้าใครนึกออกนะฮะใต้คือซึ่งอากาศที่นั่นมันจะหนาวใต้โต๊ะจะมีฮีเตอร์แล้วก็จะมีผ้าเอาไว้คลุมช่วงขาลงไป พี่ชายผมเขาก็ผัดยากิโซบะทาน ช่วงหัวค่ำ ใช่ไหมครับเป็นช่วงวันหยุด แล้วก็เหมือนกับว่าทีวีเขาเปิดเขาทีวีก็เหมือนกับแม่เขาเปิดค้างไว้อยู่แล้วหรืออะไรแหละพอแล้วแม่เขาออกไปข้างนอกเพื่อไปที่สมาคมน่าจะไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องงาน หรืออะไรนี่แหละ ซึ่งตัวพี่ชายผมเขาก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากนะ เขาบอกแค่ว่าขณะที่เขากำลังนั่งกินแล้วก็นั่งดู ทีวีมันเป็นสมัยก่อนเป็นช่องเคเบิลของทางประเทศเขา นะฮะแล้วเขาดูรายการมันเป็นรายการสารคดีเกี่ยวกับทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วขณะที่เขากำลังทานไปแล้วก็เงยหน้าดูทีวีไปอยู่ จู่ๆภาพมันค้าง ภาพมันค้างคือเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นทางสถานีอาจจะเป็นที่สัญญาณหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่า ทางญี่ปุ่นก็ไม่รู้หรอกนะว่าสัญญาณเขาจะเป็นยังไงนะสมัยก่อนเนาะ ก็แต่เขาว่าสารคดีอ่ะภาพมันไปค้างเอาตอนที่เหมือนกับ เป็นนายทหารญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ย เข้าแถวตอนลึกนึกออกไหมครับตอนลึกกับหน้ากระดานเรียงหนึ่งจะไม่เหมือนกันตอนลึกอ่ะมันก็จะเห็นเป็นยาวๆไปใช่ไหมฮะ แต่ในลักษณะแต่ในลักษณะคือหันหลังทุกแถวเลย
เพราะว่า
ครับผมคือเหมือนกับภาพมันจะค้างอยู่ตรงนั้น
อืม
คือเหมือนกับหลังหันแล้วก็ภาพมันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
พี่เล็กเขาก็ทานแล้วก็ดูไปเขาก็รอสัญญาณมา
อืม
คือมันนานผิดปกติเขาก็เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นวิดีโอสารคดีของพ่อเพราะพ่อเขาชอบเอาขนมาให้ดู เขาก็เลยเดินขึ้นเขาก็เลยเดินลุกไปแล้วก็ไปดูตรงใต้ทีวีซึ่งมันมีวิดีโอสมัยก่อนมันจะเป็นเทปวิดีโอ
อืม อืม
เขาก็ดูเอ้าวิดีโอก็ไม่ได้เปิดนี่หว่า
อืม
แล้วทำไมภาพแล้วถ้าเป็นสัญญาณทำไมภาพมันค้างนานขนาดเนี้ย
เออ
เขาก็เหมือนกับเขามองแถวๆนั้นน่ะเขามองแถวๆที่อยู่ข้างๆข้างๆทีวี คุณไมลี่ปลั๊กทีวีไม่ได้เสียบ
อืม อ้าว เออแล้วมันไอ้นี่
ใช่ปลั๊กทีวีไม่ได้เสียบแล้วทีวีมันติดขึ้นมาได้ยังไง
เออ
คือตรงนี้ผมก็ถามเอาแล้วพี่ทำไงต่อ ตอนนั้นน่ะตกใจกูก็เลยถอยหลังมา
อืม
พอถอยหลังมากูก็หันไปมองภาพในทีวี
อืม
รู้ป่ะโน้ตที่เห็นอะไร
อืม
อะไรพี่ ภาพทหารที่ยืนหันหลังอยู่แถวตอนเรียนแถวตอนลึกเนี่ย
อืม
3 แถว 4 แถว
อืม
ที่มันค้างอยู่หน้าจอทีวี
เออ
จากที่หันหลังทุกคนยืนหันหลังแต่หัวเขาเนี่ยเหมือนกับหันกลับมาทางด้านหลังแล้วจ้องพี่เล็กอยู่
อ๋อ
นี่ออกไหมครับคือเหมือนกับตัวยืนหันหลังแต่ว่าหัวหันกลับมาทางด้านหลังอ่ะ ทุกคนเลยที่อยู่ในทีวี
อุ้ย บิด บิดพูดง่ายๆว่า
ใช่
ตัวไปทางโน้นแต่หัวบิดมาทางนี้
ใช่ ใช่บิดกลับมาทางด้านหลัง
โอ
ผมก็ถามพี่เล็กทำไงอ่ะ
้
ทำยังไงล่ะก็ปลั๊กไม่ได้เสียบกูปิดทีวีไม่ได้กูก็วางทิ้งไว้แล้วกูก็ขึ้นห้องนอนเลย
โอ้ โอ้โอ้ ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ใครกลับมาปิดอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้
อ้าวแล้วยังไงต่อพี่ไอ้กลางดึกวันนั้นน่ะกูก็คิดว่าแม่กลับมาแล้วเพราะเขาจะเรียกแม่ว่าแม่คิดว่าแม่กลับมาแล้ว
เออ เออ เออ
คือตัวพี่เล็กเขาปวดท้องฉี่เขาก็เดินลงมาเพราะว่าห้องน้ำมันจะมีแค่ชั้นล่างชั้นบนจะไม่มีห้องน้ำ
อืม อืม
เขาเดินลงมาด้วยความมืดซึ่งมันเป็นบันไดที่อยู่ทางด้านข้างห้องนั่งเล่นตรงที่แขวนกิโมโน
อืม
แล้วเขาคิดว่าแม่กลับมาแล้วเห็นปิดไฟมืดคือในห้องปิดไฟมืดปิดทีวีเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาก็เลยเหมือนกับเปิดประตูเพื่อจะดูแม่เพราะว่าแม่เขาจะนอนอยู่ห้องนั่งเล่นตรงนั้นเขาจะมีผ้าที่ปูกับพื้นเพราะแม่เขาจะนอนอยู่ข้างล่าง พอเขาเปิดไปเนี่ย
อืม
เขาไม่เห็นแม่นอนอยู่
อืม
แต่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่สวมชุดกิโมโนสีดำนั่นแหละนั่งหันหลังอยู่ตรงหน้าทีวี
อืม
พี่เล็กเขาก็เลยเรียกแม่
เออ
ครั้งแรกไม่หันพอเรียกครั้งที่สองคือแล้วนั่งอยู่ในห้องที่มันเป็นความมืดอ่ะคุณเมลี่
เออ อืม
เขาเรียกครั้งที่สองเขาเรียกแม่ ตัวอยู่ก็คือลักษณะคือเหมือนกับในทีวีเลยตัวอยู่เฉยๆแต่หัวมันหันหลังกลับมา
อืม เออ อืม
บิดหันหลังกลับมาแล้วก็ยิ้มให้กับพี่เล็ก
อืม
พี่เล็กเขาบอก คืองานนั้นเขาบอกว่าตอนใช้เขาว่าต้องขอหยาดนิดนึงนะเขาฉี่ราดเลย
โอ้
แต่ที่จะลงมาฉี่นี่เขาฉี่ราดแล้วเขาวิ่งขึ้นไปทั้งที่เปียกอย่างนั้นนะ
โอ้
เขาขึ้นห้องนอนแล้วตอนเช้าเขาลงมาเนี่ยเขาเห็นแม่นอนอยู่ก็เลยปลุกแม่
อืม
ขึ้นมาปลุกแม่ขึ้นมาก็เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง
อืม
เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่เขาก็มองไปที่ชุดกิโมโนจากนั้นเขาก็ พับชุดกิโมโนเนี่ย เก็บใส่ไว้ในเก๊ะซึ่งมันเป็นช่องเก็บเสื้อผ้า
อืม
ซึ่งมันเป็นตู้มันเป็นตู้ไม้แบบเก่าอ่ะ
อืม
จากนั้นเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็คุยกันสักพักหนึ่งช่วงบ่ายเขาก็หยิบชุดกิโมโนในเนี่ยอันนี้เก๊ะเนี่ย
อืม
เดินไปข้างบ้านซึ่งไปให้ป้าเขาไปคืนป้าเขา
อืม
จากที่พี่เล็กเขาเล่าให้แม่ฟังเนี่ย
อืม
แม่เขาก็เริ่มกลัวละเขาเลยไปถามว่านี่ชุดกิโมโนใครเหรอ
เออ
ลูกชายที่เดินแบบเนี้ย แล้วป้าคนนั้นก็บอกว่าเอาไปเลยให้แล้วไม่รับคืน
โอ้
คือให้ไปเลยคือเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่า เราไม่รู้เลยว่าเนี่ยชุดกิโมโนเนี่ยมันมาจากไหน
เออ
แล้วนะคืนนั้นอ่ะ คือวันนั้นอ่ะเขาก็เอาชุดเนี่ยโอเคในเมื่อเขาไม่รับคืนไม่เป็นไรแล้วเขาก็เดินหนีเข้าบ้านไป
อืม
แม่เขาก็เก็บเข้าไปในเก๊ะที่เดิมปิดไปคือไม่ได้เอามาแขวนข้างนอก
อืม
จากนั้นคือวันนั้นอ่ะเขาต้องไปเช่าชุดกิโมโน ที่ตามร้านเช่าเสื้อนะฮะแล้วก็คืนนั้นมันมีงานสมาคม
อืม อืม
ที่เล็กทั้งคืนนั้นอ่ะขอโทษนะไม่ใช่
ค่ะ
คือคืนนั้นอ่ะเขาไม่ได้ลงมาดูทีวีแต่เขานอนซึ่งเขาปวดฉี่เวลาเดิมแล้วเขาลงมา เขาก็ไม่มั่นใจว่าแม่เขามาหรือยังแต่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันในเป็นเสียงผู้หญิงก็คุยกัน ในห้อง
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบเปิดคบไฟที่วางไว้ตรงกลางโต๊ะอ่ะนึกออกไหมครับเป็นคบไฟญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
แล้วเห็นเป็นเงาตะคุ่มก็คิดว่าแม่เขาก็เลยเปิด พอเปิดมา สิ่งที่เขาเห็นก็คือ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่แม่หน้าขาวซีดสวมชุดกิโมโนสีดำที่แม่เขาเก็บเอาไว้เนี่ย
เออ
ยืนลำพัดในลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นการลำอิซุโมโนะโอคุนิ เป็นการลำแบบโบราณ
เออ อืม
แล้วหันหน้ามายิ้มให้เขาจากนั้นจู่ๆหัวก็ห้อยลงมา
อืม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 
เขาบอกเขาเห็นกับตาเลยว่าหัวห้อยลงมาหัวลงมาถามพี่เล็กทำยังไง
เออ
ก็เหมือนเดิมยืนช็อกสักพักหนึ่งแล้วกูก็แต่เขาเนี่ยเขาตั้งสติได้เขาก็ค่อยเดินถอยหลังแล้ว
อ่า
ขึ้นบันไดไป
อ่า
แต่มันแปลกที่คือว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ตามขึ้นไป
เออ ค่ะ
เขาไม่ตามขึ้นไป
อืมฮึ
จากนั้นตอนเช้าลงมาเจอก็เห็นแม่ก็คือทำความสะอาดบ้านอยู่ก็เลยมาคุยเรื่องนี้กับแม่
อ่า
จากนั้นก็เหมือนกับว่าเขาจะเอาชุดกิโมโนเนี่ยไปทิ้ง แต่พอเปิดเก๊ะมาเนี่ยชุดกิโมโนไม่ได้อยู่ในเก๊ะ
เออ
แต่ไปอยู่แถวๆใต้โต๊ะที่เป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะ อารมณ์เหมือนยัดแล้วซุกเอาไว้ใต้โต๊ะตรงที่เป็นฮีตเตอร์
ไม่แล้วมันมาไงอ่ะ มีใครไปเก็บมันเออ
นั่นสิ คือมันมาได้ยังไงคือปัญหาคือมาได้ยังไงทั้งที่แม่เขาเก็บไว้ในคือเขาเก็บไว้ในเก๊ะอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็พี่เล็กเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้
อืม
สุดท้าย เขาพับเสื้อตัวนี้ยังไงก็จะเอาถ้าเกิดว่าป้าเขาไม่รับคืนเขาจะเผาทิ้งแต่จังหวะที่เขาเดินออกมาหน้าบ้านอ่ะข้างบ้านเขาเห็นมีรถตำรวจอ่ะข้างบ้านที่เป็นบ้านป้า
อืม อืม เออ
เป็นมีรถตำรวจอ่ะ 3-4 คันจอดอยู่
อือหืออือหือ
แล้วก็เหมือนกับพูดคุยกับคนที่อยู่ข้างบ้านถัดไป
ค่ะ
แล้วเหมือนกับแม่ก็เดินไปถาม แม่เขาจะไปถามว่ามีอะไรเขาบอกว่าป้าที่อยู่ป้าเป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาเสียชีวิตเมื่อคืน
อ้าว
ซึ่งไม่รู้สาเหตุด้วยว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
เออเออ
จะเกี่ยวข้องกับกิโมโนตัวนี้หรือไม่
ค่ะ
และณปัจจุบันนี้คือแม่ก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน
อ๋อเหรอ
แต่เรื่องนี้คือต้องถามกับพี่ชายคนโตของพี่เล็กว่า เขาน่าจะรู้แต่ตอนนี้คือเขาอยู่ที่ชิบูย่าเขายังไม่กลับเมืองไทยถ้าเมื่อไหร่เขากลับมาอาจจะมีคำตอบเรื่องนี้
อืม
ครับผมก็เรื่องราวมันก็จบประมาณนี้ส่วนชุดกิโมโนเนี่ยเห็นแม่บอกว่าเอาไปทิ้งขยะเลย ไม่เก็บเอาไว้
อ๋อ
ครับผมแต่หลังจากนั้นคือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบนะวันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆครับผม
โอ้แล้วถ้าใครเก็บไปเนาะมันจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
เออ นั่นละสิ
แต่ผมว่าถ้าของที่ทิ้งขยะแล้วที่ญี่ปุ่นก็คงไม่เก็บไปใช้หรอกผมว่า
มันจะเป็นอย่างนี้คุณโน้ตเราจะเคยเห็นดูโฆษณาไหมที่ว่าสินค้ามือสองจากญี่ปุ่น
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่ามันไม่ได้มีแค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งหูสารพัดอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าก็เหมือนกันไอชงไอชุดพวกกิโมโนแม้กระทั่งคล้ายๆดาบซามูไรอะไรอย่างเงี้ยมือสองจากญี่ปุ่นแบบแท้ๆก็มีนะมันจะมีโกดังอยู่ที่หนึ่งที่ปทุมธานี
อ่าใช่เยอะเยอะ เออผมก็ลืมนึกไป ครับ ครับ ใช่ใช่
มันไม่ใช่แบบว่าโรงเกลือเลยไม่ใช่นะนี่ญี่ปุ่นจริงๆ
อ่า อ๋อ
เราดูเป็นแล้วเป็น
ผมใช่เหมือนผมจะเคยไปใช่มันจะเป็นสินค้าญี่ปุ่นผมเคยเห็นละ
ญี่ปุ่นเลยมันเป็นโกดังเลยที่เขาแบบระบายของ
ใช่ใช่
มันไม่ได้ถึงบอกว่าพอบอกเฮ้ย ใครเก็บไปคือญี่ปุ่นบางทีคือของเก่าๆเขาไม่เก็บไว้เป็นขยะหรอกแต่บางทีของพวกนี้ที่มันยังใช้ได้ดีอยู่เขาจะชอบบริจาค
ใช่ใช่ใช่ที่เดียวกันไหมที่ผมไปมันจะรู้สึกซอยวัดลาดปลาดุกหรือเปล่าหรือวัดลาดปลาเค้าเอ้ยไม่วัดลาดปลาดุกสิ มันจะมีอยู่ที่ที่เป็นสินค้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นสินค้ามือสองมีดาบซามูไรเหมือนกัน
เออ มา ก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละมันก็มีอยู่เราไม่รู้ว่ามีตรงอื่นอีกไหมนะก็มันก็เป็นซอยเข้าไปเนี่ยแหละมันจะมีอยู่ที่หนึ่งซึ่งไมลี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีร้านอื่นโกดังอื่นอีกหรือเปล่าทีเนี้ยเคยเห็นทั้งชุด
อ่า ครับ ครับ
เนี่ยทั้งกิโมโนชุด อะไรนะยูกะตะชื่อสารพัดอะชุดที่เป็นของญี่ปุ่นเป็นแม้กระทั่งรองเท้าไอ้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บของเขาอะ
อ่า ใช่ ใช่ใช่
มีทุกอย่างเลยซึ่งเป็นของแท้ๆมาจากที่ดั้งเดิมบางทีมีตุ๊กตา
อืม
กระเป๋าอะไรแบบเนี้ย
ก็ลุ้น แล้วก็ลุ้นเอาครับว่าชุดนั้นไปตกอยู่ที่ใครนะ
ใช่
ถ้าเกิดมีการเอาไปขายจริงๆ
กล้องถ่ายรูปมือสองนี่ก็สอยมากับเขานะจ๊ะแล้วก็วันนั้น วันนั้นก็คือไปถ่ายติดผีมาวันพฤหัสที่ผ่านมาปรากฏว่าไปถึงเนี่ยก็คือเอ้าฟิล์มใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วกดชัตเตอร์ไม่ได้
<laughs> อ่า เอ้า
เออแต่พอมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเราก็มาดึงฟิล์มออกแล้วลองใส่เข้าไปเหมือนเดิมใหม่เข้าไปเหมือนเดิมอ่ะกดดังกริบอืดอ้าวฟิล์มอ่าน
อ่า
เออก็แปลกดีแต่ฟิล์มมันเสียแล้วไงเพราะเราดึงออกมาเพื่อแบบอยากจะเอ๊ะมันเป็นอะไรมาทดสอบก็เสียดายฟิล์มไปเลย
อ๋อใช่ใช่เพราะเดินออกฟิล์มเต็มที่มันจะเสีย
ใช่เพราะว่าอันนั้นเนี่ย
มันเป็นกล้องเป็นกล้องโพลารอยด์เหรอครับหรือ
กล้องฟิล์มเป็นกล้องฟิล์ม
อ๋อเป็นกล้องฟิล์มโอเค
ก็คือไมลี่พกกล้องเนี่ยกล้องถ่ายวิดีโอไปก็คือกล้องรายการเนี่ยนะไปหนึ่งอัน
ครับ
กล้อง
ครับ
ฟิล์มก็คือจากญี่ปุ่นนี่แหละสั่งออเดอร์มาหนึ่งอัน
ครับ <laughs> ครับ
เออเพื่อจะได้รู้ว่ากล้องเก่าเนี่ยถ้าถ่ายออกมามันจะติดอะไรไหมเออ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโพลารอยด์ปรากฏว่าโพลารอยด์เป็นพระเอกค่ะงานนี้
เนาะก็ลุ้นกัน อืมแต่โพลารอยด์ผมว่าถ่ายติดง่ายกว่านะโพลารอยด์อ่ะ
ถ่ายปุ๊บแล้วก็ไหลฟืดขึ้นมาเลยก็
ใช่คือไม่ต้องแต่งไม่ต้องห่วงเรื่องคนตัดแต่งภาพเลยนะมันชัดชัดเจนที่สุดละ
ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเข้าไปดูนะที่เพจถ่ายติดผีนะว่าภาพที่ได้ฟืดออกมามีอะไรบ้างบางคนก็เห็นเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ก็ลองดู
ครับผม
เออ
ครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารอบหน้าถ้าคุณไมลี่สะดวกหรือไปเดินสายเนี่ยเดี๋ยวผมยังไงอ่ะอาจจะต้องขอพกโทรศัพท์ไป2เครื่องกันแล้วกันเนาะ
นะ ได้เผื่อฉุกเฉินเผื่อฉุกเฉินแล้วก็เตรียมไฟไปด้วย
เปล่าครับผมเปล่าครับเปล่าฉุกเฉินน่ะมันมีเอานะเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วค่อยพูดกัน
อ่า เออ เอ้ย เออนี่นะถ้าเกิดใครมีโทรศัพท์เก่าที่มันถ่ายลงถ่ายรูปได้เนี่ยไมลี่ก็ไม่ได้แบบคิดว่าจะต้องเป็นกล้องอย่างเดียวนะอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือเก่าๆหรืออะไรก็ได้เนี่ยเราจะมา record กันด้วย ความเก่าของอุปกรณ์เนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจก็ได้เราก็ไม่รู้
ครับใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ยิ่งไม่รู้ประวัติด้วยนี่ยิ่งน่ากลัวเลย
ถูกถูกก็แปลกมากแล้วไปถึงอ่ะกล้องวิดีโออ่ะกล้องถ่ายรายการเราเนี่ยนะ
ครับ
แบตเตอรี่3ก้อน ชาร์จไปแน่นๆเต็มๆนะ แบตหมดเฉยทั้ง3ก้อน
พลังงานดึงไป
แปลกมากแล้วก็โอ้โหไฟฉายคือแบบ
พลังงานบางอย่างอาจจะดึงไป
เลยเหมือนกับเราใช้เวลาไลฟ์ตรงนั้นแค่40กว่านาที47นาทีปกติอะไมลี่จะแบบไลฟ์ทีชั่วโมงกว่า
ใช่ คือถ้า เกี่ยวคือ คุณมิลลี่
อืม
คือถ้าเป็นพลังงานแบบนี้นะผมว่าไฟฉายมันจะเป็นคำตอบได้ง่ายกว่าเพราะว่าไฟฉายส่วนใหญ่อะถ้าเป็นไฟฉายแบบชาร์จแต่เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนถูกไหม
อืม อืม ถูก
หรือเกิดแล้วถ้าแบบยิ่งแบบใส่ถ่านด้วยเราจะรู้ว่าถ่านมันถ่านใหม่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถ่านใหม่ถ้าเกิดเราใช้งานปกติเนี่ยคือมันจะใช้ได้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงคือเรารู้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามันหมดเลยแบบครึ่งชั่วโมงหรือ20 นาทีแล้วมันหมดเร็วเนี่ยคืออยากให้นึกถึงเรื่องพลังงานที่เราอาจจะมองไม่เห็นคือพลังงานเขาจะดึงเหมือนกับไปสร้างพลังงานให้ตัวเขาเอง
เออ ถูก อืม ใช่
อาจจะประมาณนั้น
คือตอนแรกไม่เคยเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะไอ้เรื่องการดูดดึงพลังงานเนี่ยจนมาทำรายการผีเพจผีอะไรแบบเนี้ยแล้วเมื่อวันพฤหัสเนี้ย คือไปมาหลายที่อะนะแต่ไปวันพฤหัสทำไมแบบเฮ้ยทำไมแบตหมดวะตกใจมากคือ3ก้อนแล้วก็ ไฟฉายคือไฟอ่อนหมดเลยแล้วก็จนแบตหมดแบบรวดเร็วมาก
อันนี้มันก็บ่งบอกได้อย่างนะครับว่าเขาอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละแค่เรายังมองไม่เห็นเขาเท่านั้นเอง
เออ อืม ถูก ถูกถูกแล้วไมลี่ก็เรียกเขากินไงแล้วก็นั่งกินกับเขาเนี่ยทั้งเบอร์เกอร์ปลาเห็นแบบอยู่พัทยาเนอะอาจจะเป็นฝรั่งบ้าง
รสชาติก็คงจะจืดนะคุณเวลี่เนาะ
แน่นอนเบอร์เกอร์ปลาพอจะอร่อยอยู่ได้นะแล้วก็
ถ้าเราไปนั่งกินกับเขา
<laughs> มีอะไรนะมี
เดี๋ยวระวังเขาโกรธนะก็ยังอร่อยอยู่เนี่ย
ข้าวไอเนี่ยข้าวไก่เกาหลีอะไรเนี่ยแหละแล้วก็ข้าวไก่เกาหลีเนี่ยจืดเวอร์นะ เออแล้วก็มาเจออันนี้ขนมหวาน
ครับผม
ขนมหวานเป็นอะไรนะ ลูกตาล
ทองหยิบทองหยอดหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็น
ลูกตาล
ลูกตาลในน้ำเหมือนแบบน้ำคล้ายๆน้ำเชื่อมเป็นน้ำนมอะไรสักอย่างหวานๆอ่ะ พอตักเข้าไปอันเนี้ยพีคสุดคือมันจืดเป็นน้ำจืดไปเลยแบบเป็นน้ำเปล่าไปเลยอ่ะ เออก็แปลกดีนะมันก็ไม่แปลกหรอกที่แบบไปเจออย่างนี้แต่ไมลี่ไม่ได้แบบเฮ้ยรอธูปหมดก่อนแล้วค่อยมากินนะก็คือธูปวิ่งอยู่ก็กินด้วยกินเป็นเพื่อนกัน
ครับ
เดี๋ยว
คือเรื่องคือตรงจุดเนี้ยนะคือผมขอเสริมนิดนึงนะท่านผู้ฟังนะครับ
อืม อ่าอ่า อ่า
คือเรื่องการแย่งเกี่ยวกับการแย่งกินกับ เนี่ยผมครั้งนึงผมเคยลองมา
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ผมเคยลองมาอันนี้คือ
เออ
เพื่อนๆต้องใช้คำว่าอันนี้ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะฮะก็คือมันเอาขอสั้นๆนะ
อืม
ผมไปในณจุดหนึ่งซึ่งไปกับเพื่อนๆสมัยที่ยังทำกู้ภัยอยู่
ค่ะ
ก็ไปเนี่ยไปบ้านร้างหลังหนึ่งแล้วกันที่ เป็นบ้านร้างที่คนสามารถเดินเข้าได้แถววัชรพล
อืม อืม
แต่ไปกันเองไม่มีรายการอะไรไปเลยคือไปกันเองไปกันกับหน่วยกู้ภัยด้วยกันก็เอาเครื่องเซ่นไปวาง
เออ
แล้วก็เอาบาตรแตกไปด้วยอันหนึ่งคือซึ่งอยากเห็นกัน
เออ อ๋อบาดแตกไปหามาจากไหน
ใช่ บาตรแตกเอามาจากของอาจารย์ผมมีที่บ้านอาจารย์ผมมีผมก็ขอยืมอาจารย์มา
อืม
ก็คือเอาคือซึ่งไม่ใช่บาตรแตกที่เป็นผงนะหมายถึงเป็นบาตรที่ก้นทะลุนะหมายถึงอย่างนั้นนะ
อ่า
ถ้าเป็นบาตรแตกไปเป็นผงผมแตะไม่ได้เขาไม่ให้แตะเพราะว่ามันไม่ดี
อ่า
มันไม่ดีเขาก็เลยไม่ให้แตะ ก็เลยยืมตรงนั้นมาแล้วก็เขาให้น้ำมนต์พระธรณีสามใหญ่มาด้วยเพราะว่าเราใช้เสร็จแล้วให้เราล้าง
อืม เออ
มันจะได้ไม่มีอะไรติดตัวกลับมา
อ่า
จากนั้นก็คือผมก็เอากลุ่มกองเนี่ยไปแล้วไปนั่ง
อืม
เนี่ยคือผมนะแล้วก็มีเพื่อนผมมีจุ้ยแล้วก็ไอ้หนุ่มอยู่ 3คน
เออ อืม เออเออ
คืออยู่กันนี่ขนาดอยู่กัน3คนนะผมบอกคำนี้ว่าอยู่กัน3คนนะ
เออ
ผมเป็นคนถือบาตรนะ
เออ
แล้วคือเอาก็คือคุยกันเอาว่าไงจะลุยเลยไหม
เออ
จุดธูปลูกธูปยังไม่หมดเนี่ยเหลือครึ่งนึงเฮ้ยลุยกินใช่ลุยกินเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
มันมีไข่ต้มมันมีผัดกะเพรานะฮะ
อ่า
ผัดกะเพราซึ่งผัดค่อนข้างเผ็ดอ่ะเพราะร้านที่พี่ที่สั่งมาป้าเขาผัดเผ็ดมาก
อ่า
มีผัดกะเพรามีไข่ต้มแล้วก็มีน้ำมันเป็นน้ำเป็นน้ำสไปซ์
อ่า
ซึ่งเปิดใหม่ซ่าๆเลยนะ
อ่า
เปิดไม่นานอ่ะ
เออ
พอทุกคนกินปุ๊บอมไว้ในปากแล้วหันหน้ามองผม
เอ้ย เออ
เฮ้ย เป็นไร
จืด
มันก็แบบประมาณแบบอมแล้วมันชี้ ประมาณว่าให้มึงลองกินอ่ะ
อืม เออ
ผมก็อาจตักมาอย่างละคำแล้วกิน บอกต้องใช้คำว่าเปรี้ยวปิดเหมือนอาหารเสีย
เออ มันไม่ใช่แบบเหมือนโซดานะมันเป็นแบบว่า
คือเปรี้ยวเหมือนอาหารบูดอ่ะ
เป็นอมเปรี้ยวไปเลยอ่ะเป็นของเก่า
ใช่และที
เออ่
สำคัญคือ
อืม
มันก็เหมือนกับคือมันไม่กล้าบ้วนไง คือแต่ผมไม่สนนะผมบ้วนทิ้งแล้ว
โอ้
ผมจะบ้วนมันก็บ้วน
เออ
แล้วยังไงต่อคือบอกเฮ้ยมึงเอาบาตรยกขึ้นมาบาตรยกขึ้นมาดูรอบมองรอบใต้บาตรแล้วตอนนั้นจังหวะที่ฝนมันกำลังครึ้มแบบกำลังจะตกอ่ะแล้วฟ้ามันแลบๆใช่ไหม
เออ
แล้วผมก็มองซึ่งบนชั้นสองมันไม่สามารถเดินขึ้นไปได้
เออ
ผมก็เอาเนี่ย เอาบาตรแล้วก็มองรอบตัว
อืม
เฮ้ยพูดแล้วขนลุกอันนี้จริงๆนะ
อืม
ผมคือไอ้จุดที่เราเอาวางเนี่ยมันเป็นมุมห้อง
อืม
ซึ่งเหมือนที่ตอนที่ไอ้จุ้ยกับแอร์ที่ผมสามคนดีกว่า
เออ
นั่งแย่งกันกินอยู่เนี่ย ผมเห็นเป็นขาดำๆเลยเป็นขาผู้ชายยืนอยู่เหมือนแอบอยู่อะ
เออ
หรือเหมือนชะโงกหน้ามาครึ่งตัว
เออ
ผมเห็นลอดใต้บาตรผมโยนบาตรทิ้งผมวิ่งเลย
อืม โอ้โอ
นั่นน่ะ
้
แล้วพอออกมาปุ๊บมันคายทิ้งหมดมึงเห็นเหมือนกันเหรอเฮ้ยนี่พวกมึงไม่ได้มองลอดใต้ฝามึงก็เห็นนะโอ้โหกูเห็นชัดเลย
เออ
พอเข้าปากเท่านั้นแหละขาโผล่มาข้างๆเลยเป็นขาผู้ชายใหญ่ๆเป็นขาดำๆเลยคือแล้วเขาบอกว่าเขาได้กลิ่นไหม้ด้วย
เออ เออ เออ
แล้วบ้านหลังที่เขาไปมันเป็นบ้านหลังที่ถูกไฟไหม้แล้วมีคนถูกไฟคลอกตาย
อืม
แต่เชื่อว่าวิญญาณน่าจะยังอยู่ในบ้านอันนี้คือ ช็อตเล็กๆสั้นๆ
ค่ะ
คือไม่ได้เรื่องไม่ได้ยาวอะไรมากก็เอามาเล่าเสริมหน่อยเนาะ <laughs> ครับผม
เอ้ยได้เลยได้เลยเนี่ยก็ยังหลอนอยู่แหละเออจริงๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราได้ไปร่วมไปจอยกันเนี่ยชวนหลายคนมากเลยนะกะว่าจะรวมทริปสักทริปหนึ่งที่แบบว่ารวมพลคนแบบว่า คืออะไรสักอย่างเดี๋ยวขอคิดชื่อก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปกันเออจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงสักเทปหนึ่งเนาะ
ครับได้ครับผม
เอ้ยโอเคโอเคโหขอบคุณมากนะแบบว่าอยู่ยาวคืนนี้ยังไม่ได้หมดแค่พี่โน้ตนะจะบอกให้
รู้เพิ่งจะหาว่ายาวยาวอยู่
<laughs> แต่เสาร์หน้านะคะทุกคนนะคุณผู้ฟังนะพี่โน้ตนะคะเสาร์หน้าเนี่ยวันที่ 5 มีนาคมเนี่ยเป็นวันครบรอบ
ครับ
The Haunting Radio ไมลี่อ่ะเวลาวันสำคัญต่างๆเนี่ยแฟนๆจะรู้ดีว่าไมลี่จะไลฟ์ยันหว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่3
จ้า
ทุ่มยันเช้าเลยอาจจะเสร็จที่ตี 4ตี 5สถิติอ่ะที่ทำไว้ก็คือ18เรื่องเล่านะ ตั้งแต่ 2 ทุ่มตอนนั้นนะจนถึงตี
อ๋อ
4:45นะคะประมาณโดยประมาณตอนนั้นเนี่ย18 เรื่อง
เดี๋ยวหาเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้ฟัง
ใช่แต่ว่าเสาร์หน้านี่นะมีอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวอาจจะมีการแบบมาเป็นพงเป็นผีหรืออะไรยังไงเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะสนุกแน่นะคะเสาร์หน้านะ
ครับ ครับ ครับผม
<laughs> โอเคอุ้ยขอบคุณมากพี่โน้ตแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไมลี่ทักไปนะ
ครับผม
โอเคค่ะพี่โน้ตขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ